Young nigga from the nine one, switch that over,
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการชิปบอลง่ายๆนะครับผมหรือว่าชิปบอลแล้วบอลไม่หายไปไหนนะครับผม จะเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ซึ่งจะเคยมีคลิปที่ผมเคยสอนชิปบอลในรูปแบบปกตินะครับผมซึ่งเป็นเทคนิคที่ดีเทคนิคหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคที่มีความละเอียดในการชิปบอลมากขึ้นนะครับผมซึ่งเทคนิคการชิปของเรานะครับก็จะมีสองรูปแบบนะครับผมเทคนิคแรกก็จะเป็นการชิปแบบยกตักนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ครับ ยกตักขึ้นไปแบบนี้นะครับ และเทคนิคที่สองนะครับก็จะเป็นการชิปแบบง้างเตะนะครับผมซึ่งเทคนิคก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเทคนิคการฝึกยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับซึ่งเราจะเริ่มชิปบอลแบบยกตักนะครับเราก็จะเริ่มจากการฝึกง่ายๆก่อนนะครับโดยการเราอาจจะฝึกที่บ้านก็ได้นะครับโดยการมีลูกฟุตบอลนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะทำการใช้จุดกระทบในส่วนของนิ้วเท้านะครับผมเนี่ยครับจะเป็นส่วนของนิ้วเท้าทั้งแถบเลยนะครับในการที่เราเนี่ยงัดลูกฟุตบอลขึ้นมานะครับซึ่งเราจะยังไม่ได้เตะงัดนะครับเราทำการงัดขึ้นมาเพื่อจับนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเท้าหลักเนี่ยยืนไม่ได้ชิดกับลูกบอลมากนะครับยืนประมาณนี้นะครับแล้วจากนั้นเราก็จะทำการงัดขึ้นมานะครับแล้วก็จับแบบนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับสามารถทำที่บ้านก็ได้นะครับยืนนะครับแต่ว่าเราสำคัญจังหวะเรางัดเนี่ยเราต้องใช้นิ้วเท้าของเราเนี่ยให้โดนในจุดของใต้บอลนะครับเนี่ยครับก็จากนั้นเราก็จะสามารถยกขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับผม ลองฝึกดูนะครับเท้าซ้ายเท้าขวาเลยนะครับ ยกขึ้นมานะครับ แล้วพอตอนจังหวะที่เราเนี่ยสามารถรู้จังหวะการยกขึ้นมาเนี่ยแล้วลูกฟุตบอลเนี่ยสามารถขึ้นมาให้เราจับได้แล้วเนี่ย รูปแบบต่อไปเราก็จะทำการงัดบอลนะครับโดยที่เท้าเราเนี่ยไม่ได้ยกขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับแต่เท้าเราเนี่ยจะทำการงัดแล้วก็ทำการส่งไปนะครับผมงัดแล้วไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้นะครับทำการงัดแล้วก็ส่งไปนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ยกแล้วก็ส่งไปข้างหน้าแบบนี้ครับบอลเนี่ยก็จะชิปขึ้นไปข้างหน้าอย่างง่ายดายเลยนะครับผมเท้าเนี่ยไม่ได้ยืนชิดมากนะครับยืนประมาณลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็งัดส่งไปแบบนี้นะครับแต่หลักสำคัญของการชิปในรูปแบบนี้เนี่ยคือเราเนี่ยจะต้องมั่นใจนะครับว่าเท้าเราเนี่ยนิ้วเท้าของเราเนี่ยโดนในลักษณะใต้ลูกฟุตบอลนะครับเพราะถ้าสมมติว่านิ้วเท้าเราเนี่ยไม่โดนในลักษณะใต้ลูกฟุตบอลเนี่ยไปโดนจังหวะตรงกลางของลูกฟุตบอลเนี่ยแน่นอนครับตอนชิปเนี่ยบอลมันก็จะไม่ขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดสำคัญเลยเนี่ยเราจะต้องโฟกัสให้โดนในใต้ของลูกฟุตบอลนะครับพอเราได้จังหวะปุ๊บชิปข้ามขึ้นไปนะครับ มันจะข้ามหัวผู้รักษาประตูหรือว่าข้ามหัวคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็ไปอย่างเป้าหมายที่เราจะส่งได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมแล้วเมื่อเราเนี่ยสามารถงัดลูกฟุตบอลเนี่ยในจังหวะที่ลูกฟุตบอลเนี่ยนิ่งได้แล้วนะครับคราวนี้เราจะลองฝึกนะครับให้ลูกฟุตบอลนั้นเคลื่อนไหวนะครับซึ่งเทคนิคนะครับก็เหมือนกับตอนที่เรางัดบอลตอนที่บอลนั้นอยู่นิ่งๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเพิ่มความเร็วในการงัดนะครับ ว่าให้ลูกบอลเนี่ยเคลื่อนที่ปุ๊บเนี่ยแล้วเราเนี่ยงัดให้เร็วขึ้นนะครับผมโดยที่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยงัดช้าแน่นอนครับจังหวะที่เราจะงัดเนี่ยบอลมันก็จะไม่ เท้าจุดกระทบของเราเนี่ยมันก็จะไม่โดนในจุดของใต้บอลนะครับเพราะลูกฟุตบอลเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เรางัดเนี่ยเราต้องงัดให้เร็วเลยนะครับจังหวะที่ เราตักเนี่ยมันก็จะโด่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับฝึกง่ายๆนะครับโดยการมีสิ่งกีดขวางนะครับแล้วเราก็แตะบอลไปข้างหน้านะครับผมแล้วจากนั้นเราฝึกงัดนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเร็วขึ้นก็ได้ครับงัดปึ๊บ และเทคนิคที่สองนะครับก็จะเป็นเทคนิคแบบ ชิปแบบง้างเตะนะครับผมซึ่งลักษณะนี้เนี่ยเราจะใช้การง้างนะครับเราจะไม่ได้ทำการยกตักเหมือนจังหวะแรกนะครับซึ่งรูปแบบก็คล้ายๆกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าตอนที่เรางัดเตะเนี่ยเราจะไม่ได้ ใช้ส่วนของนิ้วเท้าทั้งหมดนะครับเราใช้ส่วนของนิ้วเท้าฝั่งนิ้วโป้งนะครับผมนี่ครับซึ่งลักษณะการชิปเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ โดยใช้นิ้วโป้งเนี่ยจิกเข้าไปอย่างใต้บอลนะครับผมแล้วเท้าเราเนี่ยจะต้องง้างขึ้นนะครับผมลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับง้างขึ้นครับ แล้วก็ชิปไปนะครับลักษณะเนี่ยจะเหมือนกับการเตะโด่งทั่วๆไปเลยนะครับแต่ว่าลูกฟุตบอลเนี่ยโด่งขึ้นนะครับโดยที่จะโด่งแบบโลยๆนะครับผมจะไม่ได้โด่งพุ่งเหมือนที่เราเตะโด่งปกตินะครับเนี่ยคือไม่ได้ยืนติดกับลูกฟุตบอลนะครับคือยืนห่างเท้าที่เราไม่ได้เตะเนี่ยคือยืนห่างออกมาหน่อยนะครับผม และจากนั้นนะครับเราก็ใช้นิ้วโป้งนะครับผมในการจิกเตะเข้าไปนะครับผมนี่ครับง้างนะครับ ง้างเนี่ยเพื่อให้บอลเนี่ยมีแรงส่งนะครับผม ฟุตบอลก็จะชิปในรูปแบบที่เราเนี่ยชิปแบบง้างเตะเลยนะครับ ง้างเตะนะครับ แค่นี้ครับเนี่ยครับเป็นการชิป แบบเตะแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับซึ่งรูปแบบการชิปแบบง้างเตะเนี่ยจุดสำคัญเนี่ยก็จะเหมือนในรูปแบบที่เราชิปแบบยกตักเลยนะครับคือเราเนี่ยต้องโฟกัสให้แน่นอนนะครับว่า หัวนิ้วโป้งของเราเนี่ยอยู่ใต้ลูกฟุตบอลนะครับพอตอนเรารู้ว่าหัวนิ้วโป้งเราเนี่ยตอนเตะเนี่ยมันอยู่ใต้ลูกฟุตบอลแล้วเนี่ยแน่นอนครับตอนที่เราเตะเนี่ยเราง้างเนี่ยยังไงบอลก็จะโด่งแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเนี่ยไม่ได้อยู่ใต้ลูกฟุตบอลนะครับตอนที่เราเตะเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะโดนตรงกลางลูกฟุตบอลเนี่ยทำให้ลูกฟุตบอลเนี่ยไม่โด่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจุดโฟกัสให้โดนใต้ลูกฟุตบอลดีๆนะครับผม ครับ ยังไงเนี่ยข้ามแน่นอนนะครับและเมื่อเราเนี่ยสามารถจับจุดการเตะแบบง้างใต้บอลได้แล้วนะครับคราวนี้นะครับเราก็จะมา เริ่มในจังหวะที่ให้ลูกฟุตบอลเนี่ยเคลื่อนที่นะครับซึ่งในจังหวะนี้เนี่ยเราจะให้ลูกฟุตบอลเนี่ยเคลื่อนที่ในลักษณะที่คนถนัดเท้าซ้ายกับเท้าขวานะครับถ้าคนจะเตะเท้าซ้ายนะครับเราเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ออกไปทางด้านซ้ายในรูปแบบนี้นะครับผมนี่ครับในรูปแบบแบบนี้นะครับคือเขี่ยเนี่ยให้บอลเนี่ยวิ่งออกไปทางด้านซ้ายนะครับผมส่วนคนที่ถนัดเท้าขวาเนี่ยเราก็จะใช้ลักษณะเนี่ยเขี่ยบอลเนี่ยให้วิ่งออกไปด้านขวานะครับแล้วก็เราก็จะเตะในลักษณะแบบนี้นะครับผมเตะด้วยเท้าซ้ายเนี่ยเราเขี่ยออกไปด้านข้างเนี่ย แล้วเราก็ทำการชิปแบบนี้นะครับการชิปเนี่ยแน่นอนครับมันจะทำให้นิ้วโป้งเราเนี่ยสามารถเข้าได้ถึงใต้ลูกฟุตบอลมากขึ้นนะครับผม ถ้าเป็นเท้าขวานะครับเราก็จะเขี่ยไปด้านขวาแบบนี้นะครับ จังหวะนะครับชิปบอลนะครับผมง้างแล้วก็ชิปเตะขึ้นไปนะครับ ซ้าย ง้างชิปเตะขึ้นไปครับ บอลให้ไหลไปด้านข้างนะครับ จากนั้นก็ทำการชิปนะครับผม ตักบอลนะครับพอดีเลยนะครับ บอลก็จะ ขึ้นไปแบบสวยงามเลยนะครับ เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับที่เราสามารถใช้ส่งบอลนะครับ ให้เกิดความหลากหลายนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นส่งแบบยกตักนะครับ หรือว่าส่งแบบง้างชิปนะครับผมถ้าสมมติว่าเราสามารถทำได้เนี่ยแน่นอนครับการเล่นฟุตบอลของเราเนี่ยก็จะหลากหลายมากขึ้นนะครับทำให้เมื่อเราเนี่ยเจอสถานการณ์ที่บีบหรือว่ากดดันเรานะครับ เราสามารถแกะหลุดออกไปได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ผมลองไปฝึกกันดูนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ